ก็สวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ เอกนะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin season
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัวฉัน
Forest Tale Tel'Annas นะครับ ก็เป็น skin season ที่ 23 นะครับ ก็มันเป็นพลังที่ได้มาจากเปน่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยว ทุกคนเห็นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเป็นก่อน
พวกแอบอ้างมักพยายามเหยียบย่ำความจริง
ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go dus
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ
ฉันจะยิงลูกศรใส่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันจะยิงลูกศรใส่เจ้า
ฉันจะยิงลูกศรใส่เจ้า เฮ้ยเกินปุยมุย ลูกสาวผมน่ารักสุดละจริง โนหนึ่งอะคนเนี้ย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน ฉันเห็นและรับรู้
ฉันเห็นและรับรู้
First blood!
อย่าเพิ่งตกใจไป
อย่าเพิ่งตกใจไป อ้าว แฟดลั่น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Amazing! รับไปซะ นี่คือลูกศรของฉัน
An ally has been defeated.
อยู่ดีๆก็ ตึงเฉย
Dragon and Slayer
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
have appeared.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ เฮ้ย คำพูดมาดูมีอิมแพคจังอะ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ใช่เหรอ แล้วที่วอลขาดตายล่ะ
รับไปซะ
The water is alive.
จงสูญสลาย
โอ้วันดาวตกโคตรเท่อะชื่อสกิน
นี่คือลูกศรของ
ไม่ชื่อสกิน
Slayer has been defeated.
สอนศักดิ์สิทธิ์แวนการ์ดบุก
An enemy has been defeated.
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
The water is alive.
โอ
You have been defeated.
้ เศร้าเลยนะ
An ally has been defeated.
เซเฟล่าซับอะทุกคน
จดจำข้าไว้ให้ดี ข้าคือเทลอนัส
ครับ จะจดจำครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
รับไปซะ
An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง
Nice assisting. Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
พลังนั่น
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
โดนฟิลเดอร์ซันไหมเนี่ย
Ultimate.
สวย ไม่แน่ใจว่ามีเอฟเฟกต์สกิลเปลี่ยนไปไหม แต่เป็นสกินซีซั่นนะ ต้อนรับ เนื้อเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร เปน่าที่เสียชีวิต
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ฉันจะส่องแขง ไม่ให้ความมืดกลืนกลินพวกคุณ
The water is alive.
ทะลุทะลวง
ทะลุทะลวง
You have defeated an enemy.
Nice assist. Nice assisting.
รับ damage หลักของ teamfight 70%
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ก็มันเกิน การควบคุมใช่
Your team has destroyed a tower.
นั่นคือที่มาของคำว่าเกินการควบคุม
จงส่องสว่าง
Dragon has been defeated.
ทำลายหัวใจที่
Our Slayer Lane tower is under attack.
นี่คือลูกศรของฉัน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง
An enemy has been defeated.
ฉันสั่งสว่าง
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ก็ตามเนื้อเรื่องก็คือไม่ชนะเพราะว่าประตูของเผ่าอบิสถูกปิดนะครับ โดยพลังของเปน่านะ นี่คือเนื้อเรื่องนะ ถ้าตามเนื้อเรื่อง 100% เลย
ฉันจะยิงลูกศรใส่เจ้า
<laughs> โคตรซิทคอมอะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
พลังนั่นจะดีหรือร้าย ล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Slayer has been defeated.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ รักทะลุทะลวงฉันเห็นและรับรู้
Onslaught.
ลูด
You have defeated an enemy.
เฮเลนบ้านยาง โอ้ skill มันน่ารำคาญอยู่นะ มันก็คือเปน่าที่โดน nerf นั่นแหละ
Your team has destroyed a tower.
จงส่องสว่าง
An enemy has been defeated.
โอ้เวลาเทลของเกิดนี่แบบสนุกมาก
Our Dragon Lane tower is under attack.
Your team has destroyed a tower.
จงสูญสลายสิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
Ultimate.
นี่คือลูกศรของฉัน
An enemy has been defeated.
Nice assist.
Is alive.
Your team has destroyed a tower.
ถอย
Dragon and Slayer have evolved.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
เทลบ้านดอน อันนั้นบ้านยางอันนี้ด้านดอน
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
โอ้ยโดนน็อกอัพ
Bloodbath.
งั้นตีอันนี้ให้เพื่อนแล้วกัน
An ally has been defeated.
ทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะครับ
Shut down.
โอ้ยไม่มีเรา
Nice assisting. Nice assist.
อย่างนี้ต้องขโมยใช่ไหม
ไม่มีผู้ชนะ
Holy Dragon has been defeated.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ไม่ใช่ขอบัฟนะ ฉันขอขโมยทั้งป่าเลยนะขอบคุณ
ฉันเห็นและรับรู้
ครับ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ต้องการกำลังเสริม ระวัง Dark Slayer ให้ที
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Nice assisting.
ทะลุทะลวงฉันเห็นและรับรู้
An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง
มารวมตัวที่ข้า
An enemy has been defeated.
Nice assist.
เฮ้ยไม่นะฟิกติดนะ โอ้ยร้องไห้เลย
Shut down.
Nice assisting.
The water is alive.
โอ้โหนิดเดียว
An enemy has been defeated.
ฮะ อีกครั้งเลยเหรอ
Nice assist.
อืมนี่เราไม่ย่อท้อเนี่ยเราเนี่ย
Dominating. An ally has been defeated.
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
Double kill.
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Nice assisting. Nice assist.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
Nice assisting.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จงส่องสว่าง
เพลินมากครับทุกคน มีดูดใหญ่ ทำอะไรก็ชิล
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมน
Dark Slayer has been defeated.
ขโมยให้หมดป่าเรา
Dark Slayer has been summoned.
ฟาร์มรัวๆฟาร์มยาวๆ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
An enemy has been defeated. Double kill!
นี่ป้อมหรือน้ำ
Nice assist.
ฉันเห็นและรับรู้
Your team has destroyed a tower.
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
Legendary!
เซลการช่างครับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
You have defeated an enemy. Legendary!
อีกแล้วอ่ะ
Been defeated.
ลิงทุกรอบเลยอ่ะ
Onslaught.
ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นเทล
Double kill.
ชิวๆ เพราะว่าเป็น skin ของ season นะฮะ ก็น่าจะตามเนื้อเรื่องด้วยแหละ โห แรงมาก
Dominating. An ally has been defeated.
ก็จบไปเป็นอะไรที่สวยงามนะ
Victory!
เราไม่หวัง MVP อยู่แล้วนะ ก็ชิวๆชนะต่อเนื่อง AP ซึ่งได้แก่ Necro นะ การเงินอยู่ที่ 9,432 สร้างความเสียหายอยู่ที่ 31.2 แล้วความเสียหายอยู่ที่ 16% นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับ skin Tel'Annas Season Forest Tale ไอเทมก็จะประมาณนี้นะ ก็แอบมันอยู่แต่รำคาญลิงอะแรงคือดังตู้มเลย
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ถามว่า skin นี้สวยไหมก็ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็นั่นแหละ ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ หอม <laughs> ดี ดี แต่ว่าเป็น skin ที่ได้รับพลังมาจากเปน่านะ น่าจะส่วนหนึ่งมั้ง เพราะว่าตรงปกคอหรือตรงสร้อยคอจะเป็น เขาเรียกว่าแผงคอปะ จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร เขาของน้องกวางเรานะ คือเปน่าเป็นเผ่ากวางนะครับ ไม่ใช่เซนทอร์นะ ก็ แล้วเจอกันจ้าเนบัตตาเนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกด sub ด้วยนะบายนี่ก็คือช่วงด้านหลังของ Tel'Annas นะก็ค่อนข้างที่จะ เซ็กซี่ขยี้ใจชายหลายๆคนนะ อันนี้ก็คือลูกสาวผมนะครับ ไปแต่ก็ <laughs> พูดผิด แล้วเจอกัน